เอางี้รสชาติน้องอ่ะ
รสชาติหนู
น้องก็แซ่บเลย
ก็ตามนั้นแหละ มาดูตำลาวกัน
เผ็ดไหมคะ
เผ็ดเผ็ดนิดนึง
กี่เม็ดครับ เจ็ดได้ไหม
เธอเอารสเอารส
นิดนึงเนอะ เกี๊ยวหมูเด้งฮ้อนๆบอสดๆใหม่ๆเลยเด้อ
เท่าไหร่อ่ะ
แล้วเมื่อกี้เด้อ
เท่าไหร่อ่ะ
กล่องละสี่สิบพันกีบ
โอ
สี่สิบพันกี้บ
คุณหน้าตาดีไม่น่าขายแพง
ไม่แพงหรอก
ไม่แพงหรอก
กว่าจะทำได้นะ
อุ้ยอันนี้
แบงค์ร้อยกับแบงค์แสน
ชูรสหรือน้ำตาล
น้ำตาลด้วยชูรสด้วย
อ๋อ
อยากกินอร่อยก็ต้องใส่เยอะนิดนึง
ใส่ถ้าใส่เยอะอร่อยเยอะ
ใช่
อันนั้นไม่ใช่กะปินะพี่
ใส่มากแซ่บ
ฮะ
มันเป็นหมูบด
มากใส่น้อยแซ่บน้อย
ใส่น้อยแซ่บน้อย
มันจะมีใบ
ของแท้นะหมูบด
อุ้ยกระเทียม garlic garlic ใช่ไหมภาษาอังกฤษว่าไงกระเทียม garlic
กาลิกเหรอ
อ่าใช่ไหมกระเทียมอ่ะ
น่าจะใช่นะ
เดินต่อดีกว่า
ไม่
มะอึกไม่ใช่มะอึก
มาอึกมาอึก
ไอ้ใช้โฟมหรือว่าใส่ถุง
เอากลับบ้านอ่า โอ้โห มะนาวลูกเบ้อเร่อเลย
กับมะฮงบอ เลยเด้อ
อืม
ทำไมไม่ไปบางเวียงอ่ะ
อยู่ที่นี่แหละ แต่สีสวยนะสีสัน
สีสวยใช่ไหม ซอยซอย ได้ยังโบ เกี๊ยวหมูเด้งของฮ้อน
เอาเอาตำลาวตำลาว
ตำลาวเนาะ เกี๊ยวหมูเด้งบอ
นี่ตำลาวคล้ายๆแบบนี้ใช่ไหมอ่า ใส่มะกอกด้วย
มะกอกบ่มียามมันบ่มียามมัน
อ๋อ เท่าไหร่อ่ะ
สามสิบห้า
สามห้า
อันนี้
สามหมื่นห้าจ้า
อันอันอันนั้นคิวเราหรือยัง
ยัง
ยังรออีกสองวันอ่ะ
ยังอีกหลายคิว อีกสองวัน
เออรอสองวัน
รอไปก่อนนะถ้างั้นน่ะผมไปก่อนเลยเด้อ
สองวัน
อย่าพึ่งสิอย่าพึ่งสิ
แป๊บเดียว
เกี๊ยวหมูเด้งฮ้อนบอ
อันนี้อะไรครับ
ของทอดแกงเปียกก็มีเด้อ
ปลาร้าปลาร้า นึกว่าซอสไอ้ซอสกะเพรา
ร้านนี้เขา มีคุณแม่ค้าน่ารักมากเลย
เฮ้ยใส่กระถินด้วย
โดย
บางปอนใส่กระถินไหม
นะใส่ใส่
อ่าใส่ใส่ใส่
น่าเอากล่องใส่มาใส่
ก่อเอว
จริงเหรอ อันนั้นมันเขาเรียกว่าอะไรนะแทตตู้เหรอ
ใช่ค่ะ
แทตตู้ไม่ได้สักจริง
หนูก็เป็นช่างสักนะ
จริงเหรอร้านไหนเดี๋ยวไปสักวันนี้เลย
อ๋อ
ข้างหลัง
ข้างหลังเขาก็มี
ข้างๆก็มีนะคะ
ของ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 พี่โจนี่แค่มินิมอลก็ลำบากแล้ว
แต่ละยางหมูแล้วยางไปทางหลังเออเออ
โหนี่หลายคิวแล้วเนี่ย
โดยอันโคกนี่เราก็
โอ้นี่เม็ดกระถินมาแล้ว คนแก่เม็ดกระถินคืองามแท้ อืม
สาวลาวนี่เอ้ยไม่น่าเชื่อว่าสาวลาวสวยกว่าสาวไทยเนาะ
เออ
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย
คนยืนข้างๆกำหมัดแล้วนั่นน่ะ
อุ้ย มาด้วยกันหรือเปล่า มาด้วยกันหรือเปล่า
คนยืนข้างๆกำหมัดแล้วครับ
สงกรานต์
ป้าสากคือใหญ่แท้
ชอบไหมว่าใหญ่กระสาก
ใหญ่แต่สาก
นี่ เดี๋ยวได้คุยกันเอง
โอ้ยี่สิบบาทได้เยอะเนาะ
ยี่สิบบาท
เท่าไหร่อ่ะ
หนูจะไม่มีแรงยืนละยี่สิบบาทอ่ะ
โอ้ยแม่ค้าบอกหมดกำลังใจ
ไม่มีแรงเลย